สวัสดีครับ ท่านครูบาอาจารย์ ท่านกัลยาณมิตร และเหล่าท่านผู้ชมผู้ฟังช่องอาจารย์สมชายมหาการุณที่รักทุกทุกท่าน เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อาจารย์ก็จะได้มาพรรณนาในเรื่องพุทธประวัติ เมื่อวานนี้หรือคลิปที่แล้ว ก็มาถึงตอนพระนางมายาราชเทวี เอ่อ จะกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมของตนเอง เมื่อครรภ์อายุได้ครบสิบเดือน ก็มีความตั้งใจที่จะกลับเทวเทวทหนคร <coughs> อันเป็นชาติภูมิเดิมของพระองค์ พระนางมายาราชเทวี ซึ่งเป็นพระนางราชเทวีของพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชสวามี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านมาถึงตอนนี้ ก็เราพาพอได้รับจากพระราชสวามีแล้วก็เสด็จโดยพระราชยานศรีวิกามาศคือวอทอง แวดล้อมไปด้วยเสนาอำมาตย์ราชบริพารที่ตามเสด็จอารักขาเป็นอย่างดี ในวันวิสาขปุณณมี ก็คือวันเพ็ญเดือนหก ออกจากพระนครในเวลาเช้าตรู่เสด็จไปตามถนนหนทางหรือมักคาโดยสวัสดี ตราบเท่าบรรลุถึงลุมพินีวันสถาน ลุมพินีเนี่ยอยู่ระหว่างเมืองเทวทหะและเมืองสักยะ ซึ่งอยู่ระหว่างตรงกลางพอดี พระนางก็มีความประสงค์เห็นดอกไม้ฟุ้งขจรไปทั่ว ก็มีใจที่จะไปเที่ยวเยี่ยมชมดอกไม้ ไปชมสวนดอกไม้นั้นๆ เมื่อวานพูดมาถึงตอนนี้ ก็เลยให้อำมาตย์ทั้งหลาย เชิญเสด็จลงจากบ่อทอง หรือพระยาพระราชยานศรีวิกามาศบ่อทอง เสด็จเข้าไปสู่ลุมพินี หลังจากนั้น ขณะที่ลงจาก พระศรีวิกามาศนี้ก็มี พระพี่เลี้ยง นารีราชบริวารเป็นอันมากแวดล้อมตามเสด็จ พอดำเนินไปถึงร่มไม้สารพฤกษ์ ทรงยกพระหัตถ์เหนี่ยวกิ่งสาละซึ่งอ่อนน้อมค้อมลงมา ขณะนั้นก็ ประจวบกับลม กัมมัชวาทหวั่นไหว ประชวรพระครรภ์ นั่นก็คือปวดท้องนั่นแหละ อืมอาจารย์จะใช้ศัพท์ไปด้วย เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเกิดความเข้าใจ เกิดกัมมัชมวาทหวั่นไหวประชวร พระครรภ์ก็คือปวดท้องใกล้ประสูติ เจ้าพนักงานทั้งหลาย ก็รีบจัดสถานที่ผูกม่านแวดล้อมแวดวงเข้าไปภายในร่มไม้สาละ ถวายเท่าที่พอที่จะทำได้ในขณะนั้น พอเสร็จเสร็จปุ๊บก็ชวนกันออกมาภายนอก เหล่าเทพพยดาในหมื่นจักรวาลก็มาประชุมพร้อมกันณสถานที่นั้น พระนางเจ้ามายาเทวี ทรงนุ่งโกศิยพัทขฉิดกระจัดด้วยทอง ทรงห่มทุกุลพัดหรือผ้าเปลือกไม้ คลุมพระองค์ ลงไปถึงพระบาทก็คือ หลังเท้า ประทับยืนผันพระปฤษฎางค์หรือหันหลังพิงกับต้นมงคลสารพฤกษ์ พระหัตถ์ขวาเหนี่ยวกิ่งสาละ ทอดพระเนตรทอดพระเนตรไปยังทิศ ปาจีน พอมาถึงตรงนี้ ในการนั้น เป็นมหามงคลละเลิก เป็นมหามงคลหุติเลิก พระบรมโพธิสัตว์เจ้า ประสูติจาก มาตุคัพโพธรหรือท้องพระมารดา ท้าวสุทธาวาสมหาพรหมทั้งสี่พระองค์ ก็ทรงถือข่ายทองรองรับพระกายไว้ ในที่เฉพาะพระพักตร์พระราชเทวี แล้วก็กล่าวว่า พระนางเจ้าทรงสมนัตเถิด พระราชโอรสที่ประสูตินี้มีมเหสักดาอานุภาพยิ่งนัก ขณะนั้น ท่ออุทกธาราทั้งสองก็ไหลหลั่งลงมาจากอากาศ ท่อทานหนึ่งเป็นน้ำร้อน ท่อทานหนึ่งเป็นน้ำเย็น ตกลงมาโสรสสงพระกายพระกุมารกับพระราชมารดา เมื่อถึงคราพระสิทธัตถกุมารทรงประสูติ ลำดับนั้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ ก็ทรงรับพระราชกุมารไปจากพระหัตถ์ท้าวมหาพรหม โดยรองรับพระองค์ด้วย อชินจัมมาชาติอันมีสุขสัมผัส ซึ่งสมมติว่าเป็นมงคลในโลก ต่อมา นางนมทั้งหลายจึงรองรับพระองค์ด้วยผ้า ทุกุลพัด จากพระหัตถ์ท้าวจตุโลกบาล และขณะนั้นพระราชกุมารก็เสด็จอุฏฐาการลงจากมือของนางนมทั้งหลาย เสด็จเหยียบยืนยังพื้นภูมิภาค ด้วยพระบาททั้งสองเสมอเป็นอันดี ท้าวมหาพรหมก็ทรงเปรมปรีทรงทิพเสวตกลางกั้น อันละอองมิให้มาถูกต้องพยุคลบาท ก็หมายถึงว่า กั้นเศวตฉัตรเอาไว้กันฝุ่นกันละอองกันใดๆก็ตามทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ ฝุ่นหรือละอองเนี่ยมา ติดเท้าพูดง่ายๆภาษาภาษาบ้านเราภาษามนุษย์ภาษาคนธรรมดา ท้าวสยามเทวราช ทรงซึ่งทิพย์ วานลวิชนีอันวิจิตร เทพบุตรที่มีมหิทธิฤทธิ์องค์หนึ่ง ถือพระขันอันขจิต ด้วยแก้วเจ็ดประการ เทพบุตรองค์หนึ่ง ยืนประดิษฐานถือฉลองพระบาท ชาติรูปใหม่ทั้งคู่ ก็คือมีเทวดาถือ รองเท้าให้นั่นเอง เทพบุตรองค์หนึ่ง ยืนเชิดชูเทพมหามงกุฎล้วนเป็นเกียรติแก่พระกุมาร เทพบุตรองค์หนึ่งก็ยืนถือมงกุฎ ซึ่งเพียบพร้อมด้วยเครื่องเบญจราชกกุฏภัณฑ์ทั้งห้าประการแก่ในตาของมวลมนุษย์ แต่เทพยดาทั้งหลายที่ถือนั้นมิได้เห็นปรากฏแต่อย่างใด ก็คือพูดง่ายๆว่ามนุษย์มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ขันพระกุมารทอดพระเนตรไปยังทิศปาจีนเห็นเทพยดามนุษย์อันเป็นมาก หรือเทพยดามนุษย์ทั้งหลายเห็นความหลากหลายเป็นอันมาก เห็นมาสโมสรสันนิบาตในลานอันเดียวกัน และเทพยดาทั้งปวงนั้นทำการสักการะบูชาด้วยบุปชาติต่างๆตั้งไว้บนเศียรเกล้า แล้วก็กล่าวว่า ข้าแต่พระกุมาร พระองค์เป็นผู้ประเสริฐสุด จะหาบุรุษหรือบุคคลใดโลกเสมอด้วยพระองค์มิมีได้ ครั้นแล้วพระกุมารเจ้าก็บ่ายพระพักตร์ไปทางทิศอุดร เสด็จย่างพระบาทไปบนพื้นแผ่นทอง อันท้าวจตุโลกบาลถือรองรับไว้เจ็ดเก้า แล้วทรงหยุดประทับยืนบนทิพยปทุมผุปผาชาติ อันมีกลีบได้ร้อยกลีบ อ่าดอกบัวร้อยกลีบ รองรับในขณะที่กำลังจะก้าวเจ็ดเก้านั่นเอง ทรงเปล่งพระสุรเสียงอันไพเราะดุจเสียงเท้ามหาพรหม ดำรัสอภิวาสวาจาด้วยพระคาถาว่า อัคโคหมัสสมิโลกัสสะเชโถเศโถหมัสสมิอยันติมา เมชาตินัตถิทานัง ปุนัพพโว ซึ่งแปลมีความว่า ในโลกนี้ เราเป็นยอด เป็นผู้เจริญที่สุด เป็นผู้ประเสริฐที่สุด การเกิดของเรานี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพต่อไปไม่มี เมชาตินัตถิปุป ปุนัพพโว ภพต่อไปของเราไม่มี นะครับ อัสมิโลกัสสะ ในโลกนี้ อหัง อันว่าเราเศรษโถเป็นผู้ประเสริฐ เศรษโถเชษโถเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ชาติการเกิดเมของเรา อายังนี้ ปุนัพพโว เป็นภพสุดท้าย นัตถิธานิปุนัพพโว ภพต่อไป ของเราไม่มี อย่างนี้เป็นต้น ขณะนั้นโลกโลกธาตุก็บังเกิดมหัศจรรย์หวั่นไหว รัศมีพระอาทิตย์ก็อ่อนมิได้ร้อนเย็นสบาย มหาเมฆก็ตั้งขึ้นไปในทิศทั้งหลาย ยังวัดโสทกให้ตกลงในที่นั้นๆโดยรอบทิศานุทิศทั้งหลาย ก็มีโอภาสสว่างไสว ยิ่งนัก ความหมายก็คือ แม้นพระอาทิตย์ แม้นมีแสงแห่งพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ร้อน กลับเย็นสบายมหาเมฆทั้งหลายก็ตั้งทิศน้อยใหญ่ ยังฝน วัดสะวัดโสทกคือน้ำฝน ให้ตกลงเอื่อยๆโดยรอบทั่วทิศโดยรอบทิศานุทิศเขาเรียกว่าโดยรอบทั่วทิศ ทั้งสุทั้งสัพพะบุพนิมิตทั้งหลายปาฏิหาริย์ต่างๆก็มีปรากฏ ดุจการเมื่อเสด็จลงปฏิสนธิในพระครรภ์นั้น ความหมายก็คือมีบุพนิมิตปาฏิหาริย์ต่างๆเกิดขึ้น เฉกเช่นเดียวกับตอนที่พระองค์ ทรงลงมาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมหามายา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักที่ติดตามช่องอาจารย์สมชายมหาการุณทุกท่าน มาถึงตรงนี้ ขันกษัตริย์ศากยราชทั้งสองพระองค์ ทั้งศากยะทั้งเทวทหะ ทั้งสองพระนครพอทรงทราบข่าว ว่าพระกุมารประสูติแล้วก็ทรงปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง จึงเสด็จมาอัญเชิญพระราชกุมารพร้อมด้วยพระชนนี แวดล้อมด้วยมหันตราชบริวาร กึกก้องด้วยดุริยประโคมขาน แห่เสด็จขึ้นพระนครกบิลพัส พระเจ้าสุทโธทนะรับสั่งให้จัดพี่เลี้ยงนางนม พร้อมด้วยเครื่องสูงแบบกษัตริย์บำรุงพระราชกุมาร พร้อมกับจัดการแพทย์หลวงถวายการบริหารพระราชเทวี พระราชชนนีของพระกุมารเป็นอย่างดี ความหมายข้อนี้ก็คือ พระสุโกธนะ พอทราบข่าวว่า ภรรยาหรือพระเทวีของพระองค์ประสูติแล้วก็ ส่งให้เสนาอามาตย์มารับกลับเข้าวัง ไม่ได้เสด็จไปเทวทหะ ก็กลับเข้ามา นี่คือ นัยยะ ความเป็นตอนที่ การเกิดการอุบัติขึ้นของสิทธัตถกุมาร และก็ในขณะเดียวกันในวันพระกุมารประสูตินั้น มีมนุษย์ และสัตว์กับสิ่งซึ่งเป็นสหชาติมงคล บังเกิดร่วมกันวันเดียวกันถึงเจ็ดอย่าง อันนี้ก็เรียกว่าสหชาติสหชาติหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับพระพุทธเจ้า มีเจ็ดอย่างท่านผู้ฟังที่รัก คือหนึ่งพระนางพิมพา สองพระอานนท์ พระอานนท์คือใคร พระอานนท์ก็คือผู้เป็นราชโอรส พระเจ้าอมิโตทนะ พระเจ้าอา พระเจ้าอาของสิทธัตถกุมาร ซึ่งเป็นญาติ พระอานนท์นี่เป็นเป็นพระญาติใกล้ชิดกับ พระสมเด็จพระสมณโคดมของพวกเราชาวพุทธ พระนางพิมพา พระอานนท์ กันทกะอัศวราชหรือม้า อืม ต้นไม้มหาโพธิ์ อ่าแล้วก็กับขุมทองทั้งสี่ขุม คือขุมทองสังขนิธิ ขุมทองเอนนิธิ ขุมทองอุบลนิธิ ขุมทองปุณธริกนิธิ นี่คือสหชาติทั้งเจ็ด ของพระสมณโคดม จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันไปถึงตอนไหน ขอให้ผู้ชมและผู้ฟัง ติดตามจ้องอาจารย์สมชายมหาการุณ จะมาเล่า จะมาบอกกล่าวเล่าเรื่อง ของพุทธประวัติ โดยมีนัยยะสำคัญก็คือเพื่อการศึกษา เพื่อประกาศเผยแผ่เผยแพร่ให้ลูกหลานหรือบุคคลผู้สนใจ ได้รับฟัง ได้ยินแต่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธเจ้าสมณะโคดมคือใครยังไงอะไรยังไง คือ วันนี้อาจารย์ก็ จะเล่าให้ฟังเป็นตอนๆไป พุทธประวัติตอนนี้เป็นตอนที่สองว่าด้วยเรื่องการประสูติ ของ พระสิทธัตถกุมาร ตอนแรกนี่คือความเป็นมาของพระญาติต่างๆอาจารย์ได้โยงถึง ความเป็นมามาอย่างไร สักยะโกริยะเทวทหะ คือใครมียังไงความเป็นมาอย่างไงให้ท่านกลับไปรับชม พุทธประวัติตอนที่หนึ่งได้ เอาละพอมาถึงตอนนี้ พอพระราชกุมารประสูติเสร็จแล้ว พระราชบิดา ได้เชิญ ได้พา ทหารเหล่าอำมาตย์มารับกลับเข้าเมืองแล้ว ความกล่าวไปถึง ครั้งนั้นมีดาบสสององค์ องค์หนึ่งชื่อว่ากาละเทวิละ แต่มหาชนเรียกว่าอสิตะ ดาบสหรือฤาษีตนเนี้ยได้สมาญาณสมาสมาบัติแปด อาจารย์จะไม่พูดถึงว่าสมาบัติแปดมีอะไรบ้างแต่ความหมายก็คือเป็นดาบสผู้มีฤทธิ์มาก เขาเรียกว่าเป็นกุลุปกาจารย์ ของพระเจ้าสุทโธทนะคือเป็น คือเป็นอาจารย์ประจำตระกูล พูดง่ายๆภาษาเข้าใจกันง่ายๆก็ได้ทราบข่าวจากเทพยดา ว่าพระเจ้าสุทโธทนะได้พระโอรส จึงเดินทางเข้าไปยังกรุงกบิลพัสนคร เพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าสุทโธทนะในพระราชนิเวศ ถวายพระพรถามข่าวถึงการประสูติของพระราชโอรส พระเจ้าสุทโธทนะก็ทรงปิติปาโมทย์เมื่อทราบว่า กาลเทวิละหรืออสิตดาบส ผู้มากไปด้วยสมาบัติแปด ได้เข้ามาเฝ้า ก็ทรงปิติปาโมทย์ รับสั่งให้เชิญพระโอรส มาถวายเพื่อนมัสการท่านอสิตดาบสนี้ แต่พระบาททั้งสองของพระโอรส กลับขึ้นไปปรากฏบนเศียรของอสิตดาบส เป็นอัศจรรย์ พระดาบสเห็นดังนั้นก็สะดุ้งตกใจ ครั้นพิจารณาดูลักษณะของพระกุมาร ก็ทราบชัดด้วยปัญญาญาณ มีน้ำใจเบิกบานหัวเราะออกมาด้วยความดีใจปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ปนดปนมน้อมหัตถถวายอภิวาทแทบพระยุคลบาทของพระกุมาร เสร็จแล้วอสิตดาบส กลับได้คิดเกิดโทมนัส เกิดเป็นทุกข์ในจิตร้องไห้เสียใจ ในวาสนาอาภัพของตน พระเจ้าสุทโธทนะพอได้ทอดพระเนตรเห็นอาการของท่านอาจารย์ก็เกิดพิกลแปลกพระทัย เดิมก็ทรงปิติเลื่อมใสในการอภิวาทของท่านอสิตดาบส อภินิหารของพระปิโยรสนั้นยิ่งใหญ่ประดุจเท้ามหาพรหม ทำให้อาจารย์มีจิตนิยมชื่นชมอัญชลี ครั้นเห็นอสิตดาบสคลายความยินดีโศกาอาดูล ก็ประหลาดพระทัยสงสัย เอ๊ะแรกๆก็ดีใจแต่ทำไมทำมาทำไมร้องห่มร้องไห้ ท่านจึงรับสั่งถามถึงเหตุแห่งการร้องไห้และการหัวเราะเฉพาะหน้า พอมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน อสิตดาบสก็ถวายพระพรพรรณนาถึงมูลเหตุ ว่าเพราะว่าอาตมาพิจารณาเห็นความมหัศจรรย์ แห่งพระกุมารที่มีลักษณะพระโพธิสัตว์เจ้า บริบูรณ์อย่างยิ่ง พระกุมารจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูตญาณพระพุทธเจ้าโดยแท้ และจะเปิดโลกนี้ให้กระจ่างสว่างไสว ด้วยพระกระแสแห่งธรรมเทศนา เป็นพระคุณที่น่าโสมนัสยิ่งนัก แต่เมื่ออาตมาถึงอายุสังขารของอาตมาซึ่งชราเช่นนี้แล้ว คงจะอยู่ไปไม่ทันเวลาไม่ทันเวลาของพระกุมาร ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระบรมครูสั่งสอน จึงได้วิ จึงได้วิปฏิสารโศกเศร้าเสียใจที่มีอายุไม่ทันได้สดับพระธรรมเทศนา อาตมาจึงร้องไห้เพียงเท่านี้แหละ ขันอสิตดาบสถวายพระพรแล้วก็ทูลลากลับไป บ้านน้องสาว นำข่าวนี้ไปบอกนาลกะมานพผู้เป็นหลาน และกำชับให้พยายามออกบวชตามพระกุมารในการข้างหน้าโน้นเถิด ความหมายข้อนี้ก็คือว่า อสิตดาบสเห็นในอนาคตว่า พระราชกุมารนี้ยังไงก็ต้องเป็นสัพพัญญุตญาณพระพุทธเจ้า และจะได้ สว่างไสวด้วยกระแสแห่งพระธรรมเสนาเทศนา โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ บรรลุธรรมหรือข้ามโอคะสงสารนี้ไปได้ ไม่ได้ติดลมไม่ได้ติดลุ่มหลง ในเรื่องของกรรม ไม่ได้ติดลุ่มหลงในโลกมนุษย์ แต่ว่าตนเองมีอายุแล้ว พอไปถึง ราช กุมารนี้ได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็คงจะละสังขารไปแล้วท่านเกิดความเสียใจ เขาเรียกว่าวิปฏิสารโศกเศร้า ก็เพียงเท่านี้อาจารย์อธิบายความเพิ่มเติม มาณตอนนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้โปรดติดตาม พุทธประวัติตอนต่อไปคือตอนที่สาม ตอนนี้เป็นตอนที่สอง ก็เห็นสมควรแก่กาลและเวลา เช้านี้เป็นเช้ายังวันทำงาน วันนี้ก็เช้ามืด ก็จะได้ไปทำมาหากินไปปฏิบัติภารกิจของตนเอง ตามฐานานุรูปของตัวเองตามบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคน ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง เป็นผู้ถืออริยสัจสี่เป็นที่ตั้ง คือให้รู้ทุกข์ เกิดทุกข์ ทุกข์เพราะกรรมคือการกระทำ สมุทัยตามหาเหตุให้เจอ นิโรธการดับทุกข์ มรรคคือหนทางของการดับปัญหาดับทุกข์ของแต่ละคน แต่โดยจิตที่เข้มแข็งของแต่ละคนแล้วปัญหาทุกอย่าง อริยสัจทุกข้อตั้งแต่ปฐมะ ไปจนถึง สุดท้ายท้ายสุดคือมรรค จะเกิดปัญหาตามมาก็คือเราจะต้องแก้ด้วยปัญญาเพียงเท่านี้ ไม่มีอย่างอื่น ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง มโนเศรษฐามโนมยา มนสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวา ตัตโตนังทุกขมเนวติ มนุษย์ทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า ทุกอย่าง ล้วนสำเร็จได้ด้วยใจ ที่กล้าแกร่ง จะกินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ทุกอย่าง จะเก่งกล้าได้เพราะใจ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จแห่งชีวิตของแต่ละคนแต่ละครอบครัว ตามฐานานุรูปของตนเอง ตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ทำงานทำการด้วยความขยันหมั่นเพียร และที่สำคัญ ความดีของท่าน นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ ท่านจงยึดมั่นในความดี ท่านจงเชื่อมั่นในคุณงามความดีของท่าน แล้วประสบความสำเร็จ เราเหล่าชาวพุทธมามกะ ที่พึ่งอื่นของ ชาวพุทธนอกจากพระรัตนตรัยทั้งสามอย่าง คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ที่พึ่งอื่นไม่มี ถ้ามีที่พึ่งอื่น ท่านจะไม่พ้น แห่งเรื่องโอคะสงสาร นั่นคือพระธรรมได้ทั้งได้ เขียนเอาไว้ในพระไตรปิฎกมากมาย แล้วในโอกาสต่อไป อาจารย์จะได้นำมาแต่ละคลิป แต่ละตอนว่าด้วยเรื่องอะไรก็ให้ทุกท่านโปรดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้โอกาสหน้า เจอกันอีกครั้งหนึ่ง มีสิ่งดีๆ มีสิ่งละอันพันละน้อย อันไหนที่จะเกิดขึ้น ใน ช่องของอาจารย์สมชายมหาการุณ เป็นไปเพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ร่วมกันทั้งสิ้น วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ